ตัวค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะค่ะลูกหลานไม่ได้ นะคะคุณแม่ทองปานขึ้นเวลาไหนเนาะค่ะ นะคะบอกเวลา โอ้คุณแม่ทองปานยังอยู่ค่ะสวัสดีค่ะคุณ คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้าน ค่ะได้รับประทานอาหารร่วมกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ นะคะคุณแม่ทองปานก็ กำลังรับชมอยู่ สวัสดีค่ะ ค่ะมาทักมากเลยค่ะ นะคะกินข้าวแล้วค่ะจะไปเที่ยวแล้ว
ลมหายใจ
เอ้าคุณแม่ทองปานไปแล้วเหรอคุณแม่ทองปานไปแล้วทำไมคุณแม่ทองปานไม่บอกไม่ลาเลย ไปให้หลานกินเที่ยงค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะกำลังรับชมอยู่ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ น้อยอยู่นะคะ ก็เลยมาทักทายพี่น้องเพื่อที่จะได้เพิ่มนาทีเพิ่มเวลาค่ะ ค่ะวันที่สองเดือนของเดือนมีนาคมค่ะ ค่ะมาเจอกันกับพี่น้องมาทักทายกันมาให้กำลังใจกันค่ะ ตาของแม่ครูก็ไม่เห็นค่ะวันนี้ค่ะ ตากับโฟ ทักทายเพิ่มนาทีตอนเที่ยงเวลาก็เลทไปนิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ทำงานกำลังใจแม่ครูค่ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ พี่น้องขาที่อยู่ใกล้ๆทางนี้น้องสาวของแฟนแม่ครูค่ะ นะคะคุณยายก็ได้เล่นอยู่กับลูกกับหลานตัวค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะค่ะลูกหลานไม่ได้ เอ่อมัดที่มาตาของแม่ครูหายไปไหนเนาะ ไปโรงเรียนค่ะ ค่ะคุณแม่ทิติมาพรเข้ามาแล้วค่ะกำลังรับชมอยู่ค่ะสวัสดีค่ะคุณทองปานค่ะ ค่ะคุณแม่ทองปานเอาอะไรเข้าตาพี่น้อง อะไรเข้าตาแม่ปู่ อุ้ยมาแล้วขอบคุณมากมายเลยค่ะ ตามาแล้วขอบคุณค่ะมาแล้วหนึ่ง ค่ะเอ่อคุณทอง เล่นอยู่กับน้องนะคะเล่นอยู่กับหลาน ได้เพิ่มเวลาเพิ่ม ได้เพิ่มเวลาเพิ่ม ค่ะคุณแม่ทองปานค่ะขอบคุณมากค่ะ นะคะแวะเข้ามาในบ้านทักทายกันค่ะ คุณแม่ทอง เราจะสู้ไปด้วยกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะ นาทีค่ะ ค่ะตอนนี้แม่ครูไม่เห็นตาเลยค่ะพี่น้อง ให้กำลังใจแม่ครูค่ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ พี่น้องขาที่อยู่ใกล้ๆทางนี้ นะคะคุณแม่ทองปานขึ้นเวลาไหนเนาะค่ะ นะคะบอกเวลาตัวอะไรเข้าตาพี่น้อง อะไรเข้าตาแม่ครู ค่ะคุณยายก็บอกว่าสวัสดีจ้าแวะมาทักทาย ครูค่ะเพื่อนาทีแม่ครูก็จะได้เพิ่มขึ้นค่ะ นะคะให้ถึงจุดหมายปลายทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่ทองปานก็ไม่บอกเราเลยว่าไปแล้ว นะคะสวัสดีจ้าคุณแม่ทิติมา มากเลยค่ะ นะคะกินข้าวแล้วค่ะจะไปเที่ยวแล้ว
ลมหายใจ
คุณแม่ทองปานรับชนอยู่ทางจังหวัดไหนคะ ค่ะคุณแม่วิวา เอ้าคุณแม่ทองปานไปแล้วเหรอคุณแม่ทองปานไปแล้วทำไมคุณแม่ทองปานไม่บอกไม่ลาเลย ได้มาให้กำลังใจแม่ครูมณีนินได้เลยที่ผ่านไปผ่านมาก็ แวะให้กำลังใจแม่ครู เอ่อมณีนินได้เลยนะคะพรสวัสดีแม่ครูค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณยายทิติมาพรนะคะคุณยายเหลืองนะคะ รับชมอยู่ทางจังหวัดไหนเนาะค่ะคุณแม่ทองปานค่ะ ค่ะ คุณทอง เพื่อนหลานค่ะ ถ้าวันไหนที่หลานไปโรงเรียนก็สบายหน่อยนะคะคุณแม่ทิติมาพรก็ นะคะ กำลังรับชมค่ะ คุณยายวิวันมาแล้วค่ะขอบคุณรับชมอยู่ทาง